สวัสดีครับกดเสาเข็มครับ วันนี้เรามากดเสาเข็มนะครับ อันนี้เป็นช่วงบ่ายนะครับผม แปลงนี้กดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็เกี่ยวแผ่นปูไปนะครับ เตรียมเดินเครื่องจักรย้ายข้ามแปลงนะครับนู่นครับ ไปแปลงที่แมคโครยืนอยู่นู่นครับ44ต้นสุดท้ายครับ ก็เสร็จแล้วครับโปรเจกต์นี้ ครับ ช่วงบ่ายฝนตกมานะครับ น้ำขังเละ รอเขาลื้อสโตนี่ให้นะครับ น่าจะเป็นวันจันทร์ หน้างาน ดินเละมากครับ วันนี้เขาก็ประกอบไป เลิกแล้วนะครับ เลิกประกอบไปแล้ว4 โมงจะ5 โมงแล้วนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ